สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ มาเปิดกาชานะครับอ่ะคลิปนี้ ไอ ดี ตัวเองนะครับ อ่าคลิปแรกวันนี้นะครับถือว่าก็กึ่งๆจะเป็นโศกนาฏกรรมอยู่นะแต่ว่าผมก็อ่า แจ้งน้องไปแล้วนะว่าวางแผนการเปิดกาชาอะไรไงครับแล้วก็ส่งของรางวัลเล็กๆน้อยๆครับเดี๋ยวเราต้องรอกลับมาก่อนนะติดภารกิจหนึ่งสัปดาห์นะครับแต่ว่าคลิปจะพยายามลงวันละคลิปนะตั้งแต่วันอาทิตย์นะน่าจะลงได้วันละคลิปหรือถ้าเกิดหายไปก็ดูคลิปเก่าๆอ่ะเป็นกำลังใจกันหน่อยนะครับอ่ะซึ่งเปิดให้ทางบ้านเนี่ยคือมันก็ได้อยู่แต่มันก็ไม่ได้ไม่ถึงใจนะครับ Ranger ถือว่าเปิดได้นะครับเกียร์คือยังไม่ได้เลยแต่ว่าได้การันตีแน่ๆอ่ะซึ่งก็แนะนำอ่าในคลิปนะแล้วก็ที่เพจไปเรียบร้อยนะสำหรับคนที่แบบว่าเก็บ ruby การันตีเกียร์นะครับคือการันตีเนี่ยเปิดคริสต์มาสจะมาการันตีโคโลโบครับอันนี้ย้ำอีกครั้งครับว่าเดี๋ยวไลฟ์วันที่สิบแปดก็จะได้รู้วันนี้แน่ชัดนะครับแล้วก็ ตามแผนน่าจะไม่ทันยี่สิบสองก็อังคารยี่สิบสามซึ่งจะทันโคโลโบนะซึ่งโคโลโบจะจบวันที่ยี่สิบหกนะครับอ่ะคลิปไปดูแล้วกันนะว่าแบบได้แบบเนี้ยโอเคไหมผมนี่คือความรู้สึกนะน้ำตาขาเบ้าเขาไม่รักเราแล้วมัน กาชาคือตอนนี้แบบว่า บางไอดีเวลาไม่ออกแบบใช้คำว่าเฮียสุดๆจริงๆอ่ะคลิปนี้เดี๋ยวมาดูกันเปิดกาชา ไอ ดี ตัวเองครับจะเปิดได้เพิ่มเติมหรือเปล่านะเพราะว่าจะเน้นไอดีเปิดได้ก็จะเน้นพรละนะครับส่วนเปิดไม่ได้ก็เอาตัวไหนก็ได้นะเพราะว่ามันเป็นเพิ่มเรทคู่เทพแล้วนะครับอ่ะใครอยากจัด Ranger Gear Plus ครับตู้เพิ่มเรทคู่เทพมาแล้วนะก็เกียร์ก็ด้วยครับเจาะมืดน่าจัดมาก Ranger Gear Pack นะครับแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้ครับ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับทาง Ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ iOS ครับถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby Android จัดได้เลยครับถ้าเกี่ยวต้องหา iPhone iPad เปิดกระชากกดรับ Ruby นะตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายครับรับเติมเกมอื่นราคาถูกรวดเร็วนะสนใจไปจัดได้ครับแต่ลิงก์อยู่ที่ใต้ description คลิปนะครับขอ Ranger Gear Pack แจ่มๆจากร้าน เอ ซี เค นะครับ มา ไอ ดี เจ็ด ครับ ไอ ดี เจ็ด ผมเปิดได้ยอแล้วเดี๋ยวผมทำคลิปให้ดูนะว่าอ่าผมเพิ่งจะจัดรวดเดียวเลย ไอ ดี เจ็ด พอเปิดได้ยอปุ๊บผมทำเก้า max เลยนะครับแล้วก็กับปากเดิมเนี่ยผม Hyper Max ก็จัดเป็นเก้าดาว Max เดี๋ยวให้ดูกันว่าเกียร์ประมาณเนี้ยใส่แบบพอได้นะไม่ได้แย่ครับแต่ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นครับมันจะโหดขึ้นมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าหลายคนถามมาแบบพี่เกียร์ยังไม่มีเลย Ranger ควรต้องขึ้นไหมคือ Ranger ถ้ามันเป็นตัวที่ดีเนี่ยผมว่า อ่ายิ่งเป็น combo หลักนะหรือว่าโหดเนี่ยผมว่าขึ้นเก้าดาว max ได้นะครับแล้วค่อยๆไปหาเกียร์เอาหรือถ้าไม่แน่ใจใช้ Hyper Max ไปก่อนเวลาผมแนะนำเนี่ยผมจะบอกก่อนเลยนะครับว่าให้ใช้ Hyper Max ไปก่อนถ้าเรารู้สึกว่า มันดีนะครับก็ขึ้นเก้าดาวแต่ว่าต้องมีเกียร์ support นิดนึงนะเพราะว่าตัวของอ่าแม่ยอจะใช้แร่ค่อนข้างจะเยอะนะอันนี้คือผมมีเกียร์ support อยู่นะเนี่ยลดได้สามจุดมันก็จะยังพอได้อยู่นะครับเดี๋ยวข้ามเดือนไปจะมีปัญหาอยู่เหมือนกันนะอ่ะทั้งคู่ผมมองว่าเก่งนะใครว่าไม่เก่งแล้วแต่ครับคือถ้าไม่เก่งนะแทบจะไม่มี Ranger ตัวเก่งในเกมละเอาตรงๆนะเพราะว่าปีนี้เอาตรงๆคือตัวที่แบบ top ตำนานเขาปั้นมาใช้กันจริงจังเนี่ยโดนบูลลี่หมดนะครับ บางสังสมก็โดนรอนก็โดนนะครับอ่ากับปะตอนแรกๆก็โดนแต่พอรู้ อิทธิฤทธิ์นะครับก็ตามนั้นนะไอ้โคโรโบนี้ก็เหมือนกันนะเอออ่ะฉะนั้น เอาตามนั้นแล้วกันครับ แล้วแต่เลยครับถ้าว่า combo จุดห้ากากนี่ก็ไม่รู้จะพูดไงแล้วนะอ่าเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกแหละว่า Ranger รอบนี้ไม่มีตัว damage โดยตรงนะครับยอใช้ทำ damage ได้นะครับให้มันยืนนานๆหน่อยนะแล้วก็มีพรหนึ่งสนิทก็จะดีคือบางคนมองไปว่าถ้าใช้ Hyper Max ไม่มีพรเกียร์ธรรมดาหลายคนบอกว่ามันกากแล้วว่าบอกว่ามันติ่มแล้วนะคือถ้ามันติ่มไม่มีตัวเล่นละเอาจริงๆอยากรู้เลยว่าในทีมเล่นตัวอะไรอยู่นะครับคือมันก็เก่งในตามฉบับของมันนะแต่ว่าด้วยระบบเกมนะเอาตรงพรสวรรค์มาเนี่ยผู้เล่นคือเครียด เครียดหมดเลยเอาตรงเพราะว่าเพราะว่าพอเปิดได้ปุ๊บแบบปกติมันเปิดได้แล้วมันก็จบแล้วไงอันนี้ไม่จบครับไม่จบแล้วมันก็จะผ่าน ruby ผ่านตัวกาชาไปอีกนะ ฉะนั้นต้องตั้งสติครับ Ranger Hyper Max เราเล่นได้ อ่ายกเว้นว่าถ้าเกิดเราแบบโอ้โหอยากจะขึ้น Master ขึ้นไปเล่นแบบยืนลีกเลยอะไรประมาณเนี้ยนะครับก็โอเคละมันจำเป็นจะต้องปั้นให้ให้ถึงขนาดนั้นจริงๆ นะครับแต่ถ้าเกิดแบบว่าเฮ้ยเล่นเพชรก็พอละแค่นี้สะสม ruby ฟรีแล้วก็คลิปที่ผมลงต่างๆมันก็เห็นแล้วนะครับว่าดองไปใช่ว่าจะได้ครับการันตีใช่ว่าจะได้นะอาเนียมาโอเค อยากได้ยอ อ่ะอยากได้ยอ เหลือเป็นยอพอแล้วนะอ่าเหลือยอพอแล้วนะครับอาเนียมาแล้วโอ้โหกระจอกได้ อ่าอันนี้ผมเข้าเกมเป็นอาเนีย Hyper นะเอาละผมเอาละมีสูตรงอกขึ้นมาแล้วเข้าเกมเป็นอาเนีย Hyper จะได้อาเนียเพราะเหมือน ไอ ดี ที่ผมได้อาเนียผมก็เข้าเป็นอาเนีย Hyper อยู่เหมือนกันนะ เอออาเนียเก้าดาวนี่ทิ้งไปเลยคลิปเมื่อเช้า เข้าเกมเป็นอาเนียเก้าดาวซึ่งเดิมผมเปิดเกียร์ได้นะด้วยด้วยคลิปอะน้องเขาเน้นเปิดเกียร์มาก ไอดีที่ผมเปิดเกียร์ได้ตอนนั้นน่ะผมเปิดไม่ได้ Ranger นะแต่ผมเปิดได้เกียร์เก้าเอ่อ แปดดาวดิใช่ป่ะออกรัวอยู่เหมือนกัน เออแต่นี่คือแบบ ปวดตับยังยังปวดตับอยู่นะ อ่ะไอดีเจ็ดได้เกิดไหม อ่าได้อาเนียเพิ่มมาหนึ่งตัวไอดีตึงอย่างแน่นอน โอเคนะครับอภรเดี๋ยวว่ากันนะเดือนนี้ยาวๆนะครับอาเกียร์มาจัดมา ได้อัพมืดมานี่ กรี๊ดเลยนะ เจาะมืดต้องเรียกว่าเจาะมืดเลยครับเพราะผมมีทั้งกัปปะมีทั้งบอสมืดนะ ชิ้นเดียวพอไม่โลภ ขอได้ไหม เข็มกัด ของ ลอย แม่งสั่ง Shopee เอาก็ได้ โอ้โห อ่ะไม่ออกโอเคนะถือว่าโอเคหน่อยได้ Ranger มาเพิ่มเติมครับมาเปิดกันต่อ ไอ ดี แปด แปดนี่ยังไม่ได้อะไรเลยนะรู้สึก อ่ะใช่ครับ ไอ ดี แปดยังไม่ได้อะไรครับวาง Ranger ไว้สองตัวนะ ขอคู่เทพ ขอคู่เทพเลยแล้วกัน เออ ไอ ดี เจ็ดเมื่อกี้ผมเหลือกบ อ่ากบ Ultra แปดสิบกว่าตัวเลย ไอ ดี ดองนานๆมักจะเป็นอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ดิต้องใช้ว่า ไอ ดี เกลือนานๆครับ อ่ะมาจัดยังเปิดไม่ได้เปิดได้น้องหมาแต่เดี๋ยวปั้นนะผมผมว่าถ้าเป็น ไอ ดี ที่แบบตำแหน่งว่างเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะปั้นนะครับจุ้มเม้งเดี๋ยวผมปั้นจุ้มเม้งไฮเปอร์แม็กมาเล่น นะเพราะว่าน้องน่ารักดีนะครับแล้วก็คือเอามาหยุดห้าก็ได้อ่ะอื่นๆมันก็ ค่อยไปลุ้นเอา นะว่า มันจะแบบเอาไปช่วยเสริมอะไรได้บ้างนะเดี๋ยวรอปั้นขึ้นมาเล่นก่อนประมาณว่าแบบกบเยอะตำแหน่งเหลือนะครับ เพราะว่ากว่าจะใช้กบ อ่า Ultra อีกทีหนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นโคลาโบกุมภาไปเลยนะครับเพราะว่า อ่าเดี๋ยวปลายปีเนี่ยมันก็จะเป็นธาตุยอดนิยมเราก็จะเน้นกันที่แสงมืดนะครับแล้วก็มกราคมก็โคตรแสงก้นมืด อ่าฉะนั้นเนี่ยมันพอจะเหลือ งบประมาณเอาไว้เผาผลาญอยู่เหมือนกันนะ อ่าดีแปด สักตัวไหมครับ ตัวไหนก็ได้ครับพี่เงินเดี๋ยวปั้นหมามาเล่นละ อันนี้อยากมาอยู่กับบอลไหม แม่ยออาตามมาช่วยเลี้ยงกันหน่อยทั้งบ้านเลย สี่รอบ โอ้โหอันนี้คือเข้าเกมเป็นอาเนียร่างธรรมดานะปกติผมก็เปิดได้จากอาเนียร่างธรรมดานะเอาอันนี้ จะได้ไหมวู โอ้ย อ่ามาสุดท้ายท้ายสุดนะครับรูบี้เดี๋ยวจบปิดลีกก่อนเดี๋ยวปิดลีกเปิดเกียร์นะครับปิดลีกเปิดเกียร์ละ อ่า Ranger เดี๋ยวเอาตามสภาพนะครับเพราะว่าอย่างอาเนียมันก็ยังอ่ามีลุ้นนะครับในส่วนของตู้พิเศษ มาเปิดกันต่อ ไอ ดี เก้านะครับ เก้าก็ยังไม่ได้นะ เหมือน ไอ ดี หลังๆผมจะแบบเกลือมากเลยนะครับ อ่ะยังไม่ได้ถ้าได้น่าจะปั้นมาแล้ว น่าจะได้จุ้มเม้งเหมือนกันเพราะบาง ไอ ดี จุ้มเม้งมาตัวสองตัวสามตัวแล้ว ดูที่เก้าโอ้โห รูบี้ก็เก้าเก้าด้วย เลขสวยมากครับ ขอเฮงๆหน่อยสิ ว่าเลยครับ ได้จุ้มเม้งจริงๆด้วยนะ อ่าไปครับเก้ารอบ ผมตัดแบบไม่กักนะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าอยู่ในเดือนโคลโบนะครับ แล้วก็อ่ากิจกรรมทอยเต๋าอ่ะ ผมชอบนะ ผมโคตรชอบเลย กลายเป็นว่า อ่ากระดานหมุนน่ะทุเรศเลยครับ คือผมไม่รู้เหมือนกันว่าอัลกอริทึมมันตั้งมายังไงนะ แต่แบบว่าทุก ไอ ดี ของผมที่แบบเฮ้ยเหมือนตั๋วมันขาดขาดอยู่อ่ะ มันไปตก ตั๋วกาชาเยอะมาก ฉะนั้นเนี่ยคนที่ได้กระดานปกติเนี่ยมันก็มีข้อดีนะนะครับ มันไปตกแต่ตั๋วกาชาเยอะมาก หรือไปตกที่จรวดเงี้ยเราก็เลือกที่ตั๋วกาชาแล้วเดี๋ยวนี้ผมจะไม่ไปไกลละ เดี๋ยวนี้ผมจะแบบว่าคือคือมัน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 รอบแบบมันครบอยู่แล้วนะ รอบเนี่ยจำนวนรอบมันครบไปแล้วหลาย ไอ ดี นะครับ ถ้าได้กระดานปกติแล้วแล้วได้จรวดนะ ผมจะเลือกตั๋วกาชาที่อยู่ใกล้ที่สุด แล้วบาง ไอ ดี ผมอะคือเหมาตั๋วกาชาทุกจุดเลยอะเหมือนมันล็อกให้ยังไงก็ไม่รู้ นะครับ แล้วก็ไปเกลือกับ Ranger ไม่นะไม่นะ ไอ ดี ที่ผมแบบว่าได้ตั๋วกาชาเยอะก็เปิดได้ Ranger ด้วย ฉะนั้นผมถึงบอกว่าเฮ้ยอย่าไปดูถูกนะ มันคือแบบตั๋วกาชาสะสมอะ เออแล้วพอมันเปิดได้ปุ๊บอะ ไอ ดี เราก็โหดขึ้นนะ หรืออย่างน้อยแบบได้ Ranger ตัวรักตัวชอบอะเก่งไม่เก่งว่ากันอีกทีครับ แต่รอบนี้ผมบอกเลยว่าสี่ตัวใช้ได้หมดเลย ในตำแหน่งหยุดห้านะครับอ่าแต่ถ้าตึงๆเนี่ยก็ต้อง ยอกับอาเนียอ่าส่วนอาเนียก็เดี๋ยวรอแก้บั๊กนะครับ ในส่วนของ อ่าไปดูคลิปแล้วกัน เพราะว่ามันก็มีเงื่อนไขอยู่ครับ แต่ว่าข้างบนน่ะ มันก็ติด ติดกระจุยอ่ะเพราะด้วย Ranger มันเยอะครับบางคนบอกว่าทำไมแบบ ไอ ดี บาง ไอ ดี แบบโอ้โห โหดๆแล้วเขาติดตลอดครับพอด้วย Ranger มันออกมาเยอะมากอ่าบางทีมันไม่ได้ติดบั๊กหมดทุกตัวไงด้วย Ranger มันออกมาเยอะมากอ่ะมันก็ต้องมีโอกาสติดได้เยอะขึ้นนะครับ แล้วยิ่งมีพรปุ๊บก็ตามนั้นแหละนะมีพรปุ๊บมันติดสี่ตัวครับเพื่อนเลยครับ หันหน้าไปทีเป็นปึกๆอ่ะ อ่าแต่ว่าถ้าเกิดเดี๋ยววันหนึ่งนะมีปัญหาขึ้นมาก็ไปเล่นเป็น combo หยุดห้าก็ได้ หรือว่า buff buff พื้นที่ก็ได้ reset skill ก็ได้เนอะ มาเปิดกันต่อ ไอ ดี สิบนะครับ ไอ ดี สิบยังเปิดไม่ได้เลย แล้วแบบ หมายมั่นปั้นมือนะครับ คือเก็บมาเยอะมากครับ ดังนั้นเนี่ยการันตี คิดว่าน่าจะถึงนะ ผมว่าเกียร์คงจะไม่มีบุญ ได้เปิดแล้วมั้งนะ คือคิดว่าน่าจะต้องมาเปิด Ranger หมดเลยนะครับ คือเอาไว้ก่อนครับ เพราะว่าทีม combo หยุดห้าก็มีอยู่ครับ โอ้โหไอ้ทีนี้เปิดไปได้เลยเลยเหรอ โอ้เปิดไปได้เลยนะ อามาสี่สิบใบได้ลุ้นครับ เข้าเกมมาเป็นอาเนีย hyper ครับ นี่เล่นสูตรนี้เลย ไป นี่ไง ไอดีดวงมันจะเน่าอะนะ ปึ๊บ รัวครับ รูบี้เก็บไว้ก่อน เพราะว่าได้สะสมเปิดแต่เรนเจอร์แน่ๆเลย อันนี้นี่ผมอยากได้ยอครับ ชัดเจนเลยขอ โอ้โห ไม่นะ ผีชุดไทย ไป สุดท้าย ผมไปลุ้นการันตีแล้ว ไอ ดี นี้น่าจะถึงการันตีแน่ๆโอ้โหไม่ออกว่ะ ไอ ดี ที่มันจะไม่ออกมันก็ไม่ออกจริงๆเว้ย สี่สิบครั้ง อ่ะดูทรงแล้วน่าจะพอได้อยู่รูบี้น่าจะได้สัก สี่ร้อย สี่ร้อยก็เป็น อ่า แปดครั้งโอ้โหขาดอีกบานเบอร์เลยว่ะจะไหวไหมเนี่ย มาไปกันต่อ ไอ ดี ลึกลับนะลึกลับเปิดได้แม่ยอละเพราะว่าไปรับรูบี้คือจะมีสอง ไอ ดี อ่ะที่ผมจะเล่นบน iPad เป็นหลักนะครับแล้วก็รูบี้ห้ามกดรับเพราะว่าถ้ากดรับปุ๊บมันจะไปอยู่ใน iOS นะครับซึ่งพลาดไปแล้วผมก็เลยเปิดนะครับ อ่าร้อยรูบี้นะครับแล้วก็มาตั้งแต่ห้าสิบรูบี้เลย นี่ก็เลยได้ ยอมแล้วตัวหนึ่ง อ่านะครับ ไอดีนี้รูบี้ผมจะเก็บไปเปิดเกียร์นะเพราะว่ามีกับปากมีบอสมืดต้องวางแผนนะครับอันนี้เดี๋ยวปิดลีก พี พี ครับรูบี้จะเปิดเกียร์ อ่าตั๋วมานิดๆหน่อยๆพอครับ ขอยอ ตามใจต้องเปิดตู้นี้นะ เพราะว่าอ่าหวังอาเนียด้วยนะครับคือหลายคนบอกว่าเปิดตู้ลอย ตู้ลอยกับยอแล้วออกยอดี อ่าใครอยากได้ยอนะลองไปเปิดตู้ล่างดูนะครับเห็นเขาว่ากันแบบนั้นนะจากหลายๆคนที่เปิดเนี่ยเห็นเป็นแบบนั้นครับ แต่ว่าเอาดีเนี่ยถ้าสมมติออกดีก็เปิดตู้คู่เทพไปเลย เออออกตัวไหนก็ได้ครับรอบนี้คือเน้นพรเลยครับ เปิดได้แล้วตัวหนึ่ง <laughs> ยังไม่พอเอาพรก่อนพรหนึ่งอย่างเดียวเลยทั้งคู่ นะครับอาเนียคือมันชัดเจนมากว่าลำนำสี่ตัวครับเห็นผลชัดเจนมากส่วนแม่ยอก็คือจะเป็นเรื่องของอ่าความถึกนะครับในส่วนของพรหนึ่งมันจะมีโอกาสหลบนะครับอ่า โจมตีด้วย skill อ่าทั้งทางป่วนทั้งทาง damage skill ครับ มันก็จะ มีโอกาสที่จะหลบ ได้นะครับโดยพรสวรรค์นะครับ อ่าพรหนึ่งนะถ้าเกิดไปถึงพรสามได้ก็จะโกงและในส่วนของการต้าน stun นะครับเพราะว่าศักยภาพตีบวกไปเนี่ยทำคลิปให้ดูไปแล้ว ขึ้นภาคสีม่วงบานตะไทยเลยครับอ่ะไม่ได้เพิ่มโอเคไม่เป็นไร มาเปิดกันต่อไอดีสุดท้ายครับแฟนมินดูอ่ะซึ่งก็ได้ยอไปเรียบร้อย อันนี้แฟนผมแบบ ขอเปิดห้าใบอีกแล้วนะอันนี้อีกแล้วนะแบบขอเปิดเล่นๆหน่อยห้าใบได้แล้วนะครับนี่ อ่าแต่ว่าทำคลิปต้องเปิดเอง ทำคลิปต้องเปิดเองนะเพราะว่าอัดดึกนะครับ อัดดึกเปิดเองนะครับ อ่ะมาครับ ได้หมดนะตำแหน่งที่ว่างเหลือหนึ่งที่ครับอ่ะมาครับ ครั้งสุดท้าย อยากได้ยอมมากกว่าแหละจริงๆมันจะได้ยืนถึกมากขึ้นนะครับ ความสามารถเก้าดาวมีคนถามเข้ามาหลายคนว่าได้อะไรดี คือได้ร่างโคลนจะ ติดความสามารถ เบิ้ลนะครับ ก็จะมีดีไปแบบส่วนในเครื่องสุดท้ายเนี่ยมันจะยืนขวางพอยืนขวางปุ๊บเนี่ยมันก็คือยืนขวางอ่ะคือมันก็ช่วยได้ตรงกัปปะด้วยนะครับเพราะว่ากัปปะมันคลีพื้นที่คือเมื่อมันไปยืนขวางอยู่ในกลุ่มศัตรูเนี่ยมันก็ขวางได้นะครับส่วนลำนำนี่แน่นอนครับ ลำนำคือมันจะทำให้ Ranger ทุกตัวเนี่ยขวางกันเองแล้วมันก็จะยิงข้ามเข้ามาไม่ได้คือ Ranger ตรงนั้นน่ะมันจะเป็นตำแหน่งจุดแรก มันก็ทำให้ยิงข้ามมาไม่ได้ฉะนั้นเนี่ยรอบนี้อย่างที่บอก Ranger ถือว่า ดีนะครับ อ่า Ranger ถือว่าแบบว่าค่อนข้างจะเป็นตัวเสริมคือว่างตรงๆรอบนี้ก็ถือว่าเป็นทางตัวเสริมคือ damage เรามีตึงๆกันแล้วอะก็ยังเป็นบอสมืดกับกับปะนะครับอ่าถ้าเป็นบนบนเขาจะมีโซดาเพิ่มมาแต่เราไม่มี อ่าเราผสมน้ำครับเราผสม เอ่อน้ำอัดลม <laughs> นะเราไม่มีโซดานะคือข้างบนเขาจะแบบ อ่าแล้วก็บินดุด้วยไงบินดุก็เป็นอีกกรณีหนึ่งไปเลยครับเป็นบินดุคือเรียกได้ว่ามันก็เป็นทางจบเกมไวฉะนั้นเนี่ยคือรอบเนี้ย หลายคนที่แบบตัวเขามีครบอยู่หมดแล้วหรือบางคนแบบว่าเฮ้ย comeback สักทีนึงเหอะเบื่อแบบเผื่อเบื่อเพิ่มแร่พันธุ์หรือว่าเขาไม่มีงบมาปั้นทางเพิ่มแร่พันธุ์อย่างเงี้ยนะครับแล้วเขามีทางหยุดห้าอยู่ใน stream ผมจะเจอเยอะมากเขามีทีม หยุดห้าโหดๆอยู่แล้วล่ะแบบเนี้ยเขายิ่งรอเลยมา combo ตึงๆเลยแล้วเดี๋ยวรอเกมปรับปุ๊บเนี่ยบันเทิงแน่นอนเดี๋ยวเดี๋ยวทีมจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้ยังนะตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลการปรับ buff เพิ่มเติมก็คือ buff พิเศษนะครับอันฉะนั้นเนี่ยคือรอบเนี้ยผมว่าคนที่เล่นนานเขาเขาโอเคเลยนะเรียกได้ว่าทั้งยอทั้งอาเนียครับมีจุดที่นำมาใช้งานได้ดีอันฉะนั้นผมว่าเปิดให้ได้ก่อนอ่ะส่วนใครไม่ชอบหรือคิดว่ากากคิดว่าติ่มก็ข้ามได้เลยนะเพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยก็จะเป็นโคตรแสงโคตรมืดก็เดี๋ยวไปตามล่าด้วยกันนะก็อยากรู้ว่ามันเหลือตัวอะไรที่ตามล่าบ้างคือตอนนี้หลักๆมันจะเหลือแค่ อ่าบอสมืดนะครับแล้วก็โอ้ยเยอะว่ะไม่ใช่ไม่น้อยไม่น้อยอ่าบอสมืดกับป่านะครับรอนนะครับ อ่าบางคนอาจจะสล็อตสล็อตก็ยังใช้ดีอยู่นะครับแล้วก็ตัวบาแสงโสมเออเยอะอยู่เยอะอยู่ในกรณีที่ยังไม่ได้นะฉะนั้นเนี่ยใครไม่ชอบครับก็ไปรอเปิด แสงมืดนะครับในส่วนของอ่ามกราคมนะครับโคตรแสงโคตรมืดมาแน่นอนส่วนปลายปีนี้เนี่ยมันจะเป็นธาตุยอดนิยมที่มาในปีนี้นะจะเป็นเฉพาะ Ranger ของปีนี้นะเน้นย้ำก่อนบางคนบอกว่าไปลุ้นบอสมืดให้มาอ่าธาตุยอดนิยมไม่มานะครับเพราะว่าบอสมืดมันเป็น Ranger ปีที่แล้วอันนี้จะเป็น Ranger ของปีนี้อ่ะฉะนั้นเนี่ย ก็วางแผนลุ้นกันนะส่วนบินน่ะบินดุมีอยู่ในตู้ของปีนี้แน่นอนนะครับส่วนบินใหม่เผลอๆก็อาจจะโหดได้เดี๋ยวไปค่อยไปรอดูข้อมูลนะครับว่า บินเนี่ยจะออกพลังหรือออก ว่องไวก็ได้นะผม <coughs> ขอไปครับคือผมว่ามันสามารถที่จะ ออกได้สองมุมเลยนะอ่ะฉะนั้นวางแผนกันเปิดกระช่างกันเอานะครับก็วางแผนดีๆครับ ส่วนใครอยากจัด Ranger Gear Pack นะครับอาจจะเติมเปิดเติมตูนยังไงก็ได้ครับแนะนำร้านเติมเกมวันนี้ครับ เอ ซี เค Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับแบงค์รูบี้แล้วก็แพ็กเกจต่างๆนะครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ iOS ครับถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby Android จัดได้เลยครับถ้าเกี่ยวต้องหา iPhone iPad เปิดกาชาดกดรับ Ruby นะครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายรับเติมเกมอื่นราคาถูกรวดเร็วนะครับสนใจไปจัดได้เลยแปะลิงก์อยู่ที่ใต้ description คลิปนะครับขอได้ Ranger Gear Pack แจ่มๆจากร้าน เอ ซี เค นะครับขอให้โชคดีในวันปิดลีก พี วี พี นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ